ผมบ๊อบนะคะแยกย่อยออกมาได้เลยเป็นสองโหมดด้วยกันคือบ๊อบตรงและบ๊อบทุยเท นะคะก่อนอื่นเลยเราจะต้องดูรูปหน้าลูกค้าดูสไตล์การแต่งตัวดูบุคลิกนะคะดูสภาพเส้นผมนะคะวิเคราะห์ทุกอย่างเลยนะคะการ consult การต้อนรับลูกค้าก็เป็นสิ่งสำคัญเวลาลูกค้าเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราจะต้องถามเขาก่อนนะคะว่าอาอยากได้ผมแบบไหนเป็นสไตล์บ๊อบใช่ไหมความยาวระดับไหนคะความยาวมีสองระดับนะคะก็คืออาจจะเป็นประบ่าหรือเลยบ่าขึ้นมาหรือเลยบ่าลงไปก็แล้วแต่อันนี้นะคะแต่เนี้ยผมลูกค้าเนี่ยเลยบ่าลงมาอ่ะถ้าผมลูกค้าเป็นผมหยิกหยักโศกเวลาน้องตัดน้องก็เผื่อไว้ด้วยนะคะเผื่อไว้ด้วยเช่นลูกค้าบอกเอาประบ่าน้องเลยบ่ามานิดนึงกันเด้งนะคะแต่ถ้าเกิดว่าผมลูกค้าเส้นตรงอันนี้ต้องสำคัญเลยถ้าผมเส้นตรงนะคะแสดงว่าถ้าน้องตัด layer ห้ามสูงนะคะถ้า layer สูงเมื่อไหร่มันจะเป็นท่อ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 นถ้าน้องเก็บรายละเอียดไม่ดีเห็นไหมคะคุณวิเคราะห์แบบนั้นแต่ถ้าเป็นผมเส้นเล็กนะคะผมเส้นเล็ก layer สูงได้แต่อย่าสูงมากนะคะอย่าสูงมากเวลา layer ดูตรงไหนนะคะเวลาน้องยกองศาขึ้นมาเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยองศาจะต้องตัดต่ำก่อนตัดต่ำก่อนคือยกแค่สี่สิบห้าองศาก่อนอย่าเพิ่งยกสูงในขณะที่ยกปุ๊บจะต้องมีฐานร่วงรองรับด้วยเข้าใจไหมคะถ้าไม่มีฐานร่วงรองรับนะคะกรอบทรงจะบาง